สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลั่าเพลิน Official ครับ ตอนนี้ สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ เราเดินทางมาที่ บ้านหนองแซง ตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นครับ หลังจากที่ เดินทางเข้า เดินทางเข้าไปที่ขอนแก่นนะครับ ร้าน M พี เอ็ม Music ร้าน พี เอ็ม Music ครับ ไปซ้อมคีย์บอร์ดพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เบิดไปสามพันพี่น้องเอ้ย คนคนหน้าแข้งร่วงกันเลยทีเดียว รายจ่ายเยอะเหลือเกินนะครับ หลากหลายหลายๆจ่ายเหลือเกิน เป็นยังครับ ฮึดสู้ เครื่องทำมาหากิน สู้ต่อไปครับ เหมือนจะถึงงานแล้วนะ ครับ การจัดงานด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นงานอิหยังกะบ่รู้ โอเค โรงเรียนหนองแสงวิทยา โอ้ พ่อมาเหมือนเดิม ครับ ทีมงานรถคอนวอย รถทุกอย่างก็มาหมดแล้ว เฮาเพิ่งมาฮอดพี่น้อง ว่าเฮาไปซ่อมคีย์บอร์ด ใช้เวลาบ่โดน ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ก็ทั้งวันอยู่ดี บรรยากาศน่าจะเล่นในวัด เอ้ย โรงเรียนเนาะ เล่นในโรงเรียนล่ะ คิดว่าพื้นที่มันกว้างขวางนะครับ มีรถพี่ต้นวิมลชัย รถพี่เปา รถผู้ใหญ่กันชัย ครับทีมงานมาเกือบครบแล้ว ลุงน้ำก็อยู่พุ่นละ ไปเบื้องด้านล่างก่อนครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เพลงลิขสิทธิ์บ่ ผมอยู่ดอกติ ตอนนี้น้ำมันเครื่องบ่ทันได้เปลี่ยน ซ่อมคีย์บอร์ด จ่ายค่างวดรถ แล้วก็แม่น้องเบียร์ โอ้ บางคนก็ว่าหน้าแข้ง ขนหน้าแข้งอาจารย์บาสไม่ร่วงหรอกว่าซั่นว่า บ่ร่วงอีหลีครับ ตอนนี้โล้นเบิดแล้วครับ บ่แม่นบ่ร่วงธรรมดาเดะ ขนขาถลอกแล้วครับตอนนี้ ภาระแต่ละคนบ่เท่ากันคือว่าพี่น้องครับ วันนี้ไม่ไกลนะครับ ทีมงานเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ หน้างานมื้อนี้ครับ เดินทางมา แต่รวดเร็วทันใจว่องไวบริการนะครับ นี่บริเวณหน้างานครับ วัดอยู่นั่นเด้อพี่น้องครับ วัด หน้างานก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ คือสิเห็นกันหลายคนแล้วเนาะ ไปในวัดเมืองพี่น้อง มีทางเข้าบ่ มีจั่งใด เอ้า ยังในโรงเรียนนี่แหละ วัดเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอยู่ สวดมนต์ อันนี้รถเวทีทันได้มาฮอด รถบัสเพิ่งมาถึงหนึ่งคัน รถประดับคอสตูม รถลัง มาถึงหมดแล้ว นี่ครับ น่าจะเล่นได้นี่แหละพี่น้อง เพราะสถานที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ หลังเวทีต้องอยู่ด้านนู้นแน่ๆ อันนี้คือสิบ่แม่นดอกติ ครับ ตอนนี้แดนเซอร์กำลังจะลงจากรถครับ เพื่อที่จะนะครับ ไปหาหม้องหลับหม้องนอนที่พัก วันนี้ที่พักค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นต้นไม้หลายนะครับ ต้นไม้หลาย ทุกคนก็จะดูทิศทาง เบิ่งทิศลมทิศ เอ่อ ทิศต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเบิ่ง อ่า แดด ทิศตะวันตกอยู่ตรงไหน ทิศเหนืออยู่หม้องใดนะครับ แล้วก็ปูสาดนอนพักผ่อนนะครับ แล้วก็เช็คก่อนเด้อพี่น้องก่อนจะปู แดนเซอร์นะครับ จะมีเทคนิคในการ อ่าดู พื้นสภาพนะครับ หม้องต่างๆนะครับ เป็นการเป็นเทคนิคเอาตัวรอดนะครับ อย่างหนึ่ง มาเป็นหมอลำบ่อึดอยู่อึดกินพี่น้อง ไม่อดตายนะครับ เพราะ มาอยู่ไสก็ช่างต่างที่ต่างถิ่นคุณต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับ นี่คือ หมอลำพี่น้องครับ อันนี้ก็จะมีคณะครูบาอาจารย์ นะครับ ลูกหลานเป็นต้นนะครับ โอ้บ่แม่นครูบาอาจารย์ นะครับ เพิ่น นะครับยังอยู่โรงเรียนอยู่เนาะ โรงเรียนบ้านหนองแซงวิทยา ครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้ารกจักหน่อย แต่ว่าอาคารหน้าข้างหน้าอาคารนี่น่าจะนอนได้อยู่ ก็โอเคอยู่ พื้นอ๋อห้องน้ำ โอเดโอเด ห้องน้ำห้องท่า ตอนนี้อยากเสียบแต่ปลั๊กไฟอะ เป็นยังไงบ้าง ตากสุดแล้ว
ปากบ่บูดอยู่
อุ๊ย ตรงนี้ไหม
นี่เดี๋ยวคอยจองหรอกเจ้าก็ยับรถมอไซค์คนนี้ เจ้าก็มาจอดนี่เขาบอกให้เลื่อนมาหนีแล้วบ่มา
อุ๊ย เป็นหยัง เลาขายอิหยัง
แล้วบอกมันเขายากเขายากอีหยังหุ่นเขาได้พอรถสิบแปดหรอ
อ๋อ จะไปให้เลาติล่ะ โอ้เนาะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆด้วย
บอกว่าจอดจอดที่ไม่ต้องโฮมเบิดมือพลาสิ
เออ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 
บอมันเขายากขึ้นมา
แม่นอยู่ แต่ว่าร้านค้าร้านค้าคือสิบ่ปิดทางเราเดะเนาะ โอเค มันมีปลั๊กไฟไหมอะ บ่มีเนาะ มีอยู่หม้องนี้แต่ว่าต้องลากสาย นี่ เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับพ้อคลิปต่อไป เดี๋ยวเราเอารถไปจอดก่อนนะครับ สวัสดีครับ